เดี๋ยวเอาใหม่กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ด้วยนะครับ
อยู่กับพี่เดี่ยวในช่องดอเดี่ยวสายฮา
ใส่ฮาครับ
คลิปนี้
ครับ
จะแข่ง นี่
เพลงไม่ได้
แข่งฝึกความทรงตัวนะครับ
ใครๆก็ทรงตัวได้เหมือนเราครับ
ก็ แม่มาต้องดูความแม่นยำด้วยโดยจะใช้วางขวดน้ำ โชว์ขวด
เยี่ยมเยี่ยม
เอ้ย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเหรอ
อ่ะ
ใครวะ
มาตามมา
เดี๋ยวยังไม่ได้อันนี้คือเป็นการสาธิต
อะไร ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ไป
เดี๋ยวต่อแล้วคือมึงจะเล่นอ่ะ
ไม่ต้องบอกไม่นะกันมวยจากทักกับมวยสักอย่าง
ไปเล่นต่อ
ไอ้เล็ก
มาเล่นต่อ
นี่ เป็นการฝึกความทรงตัวโดยการเอาขวดวางไว้บนหัวแล้วก็เดินค่อยๆเดินจะเริ่มจาก
ก็มาดิ
กติกาก่อนฟังกติกาเดี๋ยวเราจะเอาไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ถ้าใครทำขวดน้ำหล่นเราก็ต้องไปกลับมาที่เดิม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปอกลับไป
ใช่ใช่
มีบายชาวคนท่าชาวบีบีชาวบีบีกันด้วยนะครับ
นี่
นี่มันบ้ากามครับน้องๆไอ้นี่มันบ้ากามเนี่ย
เอางี้ เฮ้ยเอ้ยอย่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยว่าใครจะชนะนะครับ
ไปเลย
อาเจให้เริ่มใหม่เดินเดิน
เราอีก ไอโอวิ่งมาเลยมันไม่วิ่งตาม เดี๋ยวกูจะปาก็อีก
สูสีสูสี
เฮ้ยพี่โกกระเจ้า
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมา
ไอ้เจ๊จับเจ๊จับเจ๊จับ
เฮ้ยเมื่อกี้มัน
จับได้นะจับได้นะ
จับได้ใช่ไหม
แต่ได้ตอนที่มันจะล้มนี่
จับได้ตอนที่มันจะล้ม
เฮ้ยขึ้นไปข้างบนไม่ต้องมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจับได้นะถ้ามันจะหล่น
จับได้แค่ครั้งเดียว
เออ ไปเริ่มใหม่
ไม่เกี่ยวเจ๊แกล้ง
ไม่เกี่ยว
ยังไงยังไม่หล่น
ถ้าหล่นตกพื้น นั่นไงไปเริ่มใหม่เลยไปเริ่มใหม่เลย ไปเริ่มใหม่เลย สามารถจับได้นะ แล้วก็ค่อยๆปล่อย ตอนนี้ครีมยังนำอยู่นะครับ เสมอกันแล้ว
ก็ถึงก่อนแล้วนะหนึ่งเนาะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะครีมชนะ
เห็นไหมคนที่โกงอ่ะ
โอ้ยมันต้องเชื่อน้อง
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาด้วย
เอางี้เฟสแรกครีมชนะ 1-0
โอ้โหได้หนึ่งก็ไปเลยอี
เฮ้ยเฟสสอง ไม่ต้องกลับไปเดินใหม่ อ่ะเฟสสองเฟสสอง
สองครับ
เอางี้เฟสสอง
หนูไม่ได้หลงตอนที่มันจะไปถึงไอ้ทีมันหล่นแล้วมันก็ตัวจับเลย
หุยมด
เห็นไหมคนที่โกงแล้วค่ะ
มงกุฎยาไหมคะ
กันได้กัน
เอา แรงกระบวนผลิต
อ่ะ อะไร
ตอนเดินมานะดูนะตอนมันเดินมา ต้องตัดไปดูดีๆนะมันเดินมาแบบนี้ เดินมาค่ะ เดินมาวันนี้ รีบวิ่งไปจ้ะรีบวิ่งวิ่ง
ถึงว่าชนะกันล่ะ
เป็นเราก็2-1เลยนะ
โอ้โห
เออ2-1 2-1 2-1 2-1
พี่นนท์ พี่นนท์มันไม่บอกแล้วไปเริ่มใหม่ดิ เห็นไหมคนที่โกงอ่ะ
ทีมโกง
เฮ้ยเดี๋ยวเซตนี้ค่อยไปเริ่มใหม่นะหล่นค่อยไปเริ่มใหม่นะ
สองสองสองชนะแล้วเย้ชนะ
เฮ้ย
2-2
เฮ้ยฟาวครีมฟาวเมื่อกี้ขวดหล่นไม่เป็น
อ้าวเหรอ
เออ
ไม่บอกอ่ะ
เอาก็ลืมอ่ะ
เอาลืมเหรอมีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไร
เฮ้ยใจ เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
Nope.
อันนี้ไม่ได้จัดนะ
ไป เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ๊ตั้งแก
เฮ้ยเฮ้ยเจสวยสวยอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ อ้า ไม่ทันแล้ว สามเท่า เฮ้ยสาม อันนี้เป็นสุดท้ายแล้วเพราะว่าตอนนี้คะแนนเท่ากัน ไอ้ เฮ้ย อ้าวเออ เดี๋ยวที่
หนูมาก่อนแล้วไอเจมันก็มา
ก็ถึงว่าไม่ได้ตกพร้อมกันปะล่ะ
เออ
4 3 4 3
แกตกแกก็ตกมาแกก็ไม่ไปเริ่มใหม่แกก็เข้าหัวแกจับอยู่แบบนี้ตลอด
4 3 4 3
เฮ้ยเฮ้ยเฟนสุดท้ายแล้ว
เลยค่ะเห็นปะ
อยู่ไหน
ต่อไปทำเกมใหม่
เฮ้ยเอาเกมนี้เกมเดียวพอ
เนี่ยพี่โกงอ่ะเห็นไหมพี่โกงไม่เห็นจะเป็นไรเลย โกงตลอด
ผม พี่เจ้าผมเป็นบริการครับบริการของคุณเจ
ทำไม
บริการ
แม่
ต่อไปกด
เฮ้ยปิดแล้ว เอางี้
ไปเลย
ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครีมชนะเพราะว่าเห็นอยู่ว่าครีมเดินนำหน้าลิ้ว เลย
เห็นไหมบอกแล้ว
เห็นไหมเขาจับกันแบบนี้จับแบบนี้เลยเนี่ยเวลาจะโดดก็เอาขึ้นใหม่เห็นไหม
อ ย่าไปฟังมัน
นี่ฟ้า
ไปแล้วบ๊ายบายเจ็บหัว
เอ้ยเอางี้เดี๋ยวไม่ใช่บายบายแบบนี้เอา สรุปครีมชนะนะครับแล้วก็ปิดคลิปแล้วขอบคุณที่ติดตาม
เห็นไหมขี้โกงอ่ะ เห็นไหม ขี้โกงอ่ะขี้โกงแบบเนี้ย
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องดอเดี่ยวสายฮาด้วย
โอ๊ย
ปล่อยให้สองคนนี้ทะเลาะกันไปนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อย่า พลาดติดตามคลิปใหม่นะครับ
แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
อย่าลืมพ้องโดยเดียวใส่ฮาร์ป
แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
I believe I can.